แซ่บสถานลิ้น เมนูที่ใครได้ลองแล้วต้องเป็นติดใจ ยำตีนไก่ หรือที่เรียกกันว่ายำเล็บมือนาง เปรี้ยว เผ็ด ครบเครื่อง กรุบกรอบทุกคำ อยากรู้ว่าสูตรนี้จะเด็ดแค่ไหน ตามไปดูกันเลย
คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมดังต่อไปนี้ อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่มีแต่ความอร่อย ท่านใดที่กำลังหิวอยู่ ให้นั่งดูและใช้จักรยานในการรับชม เพราะเรื่องกินเรื่องใหญ่หิวเมื่อไหร่คิดถึงเรา
มาโอเคครับก่อนอื่นต้องกราบสวัสดี everybody ยินดีต้อนรับเข้าสู่สไตล์ครัวลุงแซมกับ อี พี นี้นะครับยำตีนไก่หรือว่ายำเล็บมือนางนะครับวันนี้ เราจะมาทำ กินกันครับจะเป็นไงเดี๋ยวตามผมไปดูนะครับ ไป มาวัตถุดิบ หลักๆเลยนะครับเป็น ตัวนี้เป็นเขาเรียกขายำนะผมซื้อมาครึ่งกิโล นะครับจะมี ตั้งโอขึ้นช่ายแล้วก็มะนาวสองลูก แล้วก็เป็น มะเขือเทศ หอมยำนะครับแล้วก็จะเป็นพริก พริกสดแล้วก็น้ำกระเทียมดอง ก็ วัตถุดิบหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ไป ตั้งน้ำลวก ตีนไก่ก่อน มามาครับระหว่างรอน้ำเดือดเดี๋ยวผมจะมาตำพริกก่อน อ่ะใส่กระเทียมหน่อย อ่ะผมก็จะตำประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องละเอียดมากหยาบๆเลย ตอนนี้น้ำเริ่มใกล้เดือดแล้วเดี๋ยวเรามาลวก ขาไก่กัน อ่ะนะครับน้ำเดือดเต็มที่แล้วเดี๋ยวผมจะเอา ขาไก่ลงไปลวก มา เราจะลวกแค่ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับเพราะว่ามันสุกอยู่แล้ว ลวกนานเดี๋ยวมันจะเละ นะโอเคประมาณนี้ ตักขึ้นเลย ปิดแก๊ส มาเราก็มาถึงขั้นตอน ขั้นตอนยำนะครับ ขาไก่ที่ลวกไว้ใส่เลย หอม มะเขือเทศใส่ไป อ่าแล้วก็ พริกนะครับ มา ต่อไป เป็นขั้นตอนการปรุงน้ำยำมาเดี๋ยวผมจะปรุงในครกเลยล้างครกมาในตัว ครับน้ำปลา ประมาณ สองช้อนนะครับมะนาวสองลูกน้ำปลาสองช้อน ตาล น้ำตาลต้องใส่สอง ลด ลดหน่อยใส่หลายเรียบหลายอ่าใส่ไป มา ต่อไปคือมะนาวนะครับผมใส่สองลูกเลย เพื่อความเปรี้ยว นี่มะนาวเก็บมาจากสวนที่บ้าน ที่ชัยนาท ตักเม็ดออกหน่อย ล้าง มา เดี๋ยวจะใส่ น้ำกระเทียมดองลงไปหน่อยนะครับ เจาะเลย ใส่ไป โอเคประมาณนี้ประมาณ สองช้อนเท่ากันผมจะใส่อัตราส่วนเท่ากันหมดเลยทุกอย่าง นะครับ มา ลองชิมดูดิเป็นยังไง ยอด อ่ะมา สุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะราดน้ำยำลงไปเลยเป็นขั้นตอนสุดท้าย มาโอเคประมาณนี้สุดท้ายนะครับ สุดท้ายท้ายสุด ตั้งโอ ใส่หน่อยเพื่อสีสันนะครับ มาใส่ไป คนเลย อ่ะมาครับกับยำเล็บมือนางของเราวันนี้หรือว่ายำตีนไก่เนี่ยครับเดี๋ยว มาลองชิมกัน มา แบบไปเลย คำใหญ่ๆน้ำลายไหลเลยนะครับ มาจะไป
Run.
ยอครับ